กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะอยู่ผมนะครับผม Blade of Three Kingdoms นะฮะ เป็นการรีเมค Return นั่นเองนะฮะก็ จะเปิดทั้ง สอง ระบบนะมีภาษาอังกฤษนะฮะก็โหลดที่ Store ไทยได้เลยครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะฮะเป็นเกมแอคชั่นจัดทีมขุนพลต่อสู้นะฮะก็ไม่เคยเล่นนะแล้วก็ไม่เคยแนะนำด้วย ก็ผมว่าโอเคอยู่นะ ภาพก็ประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวครับผม เนี่ยมันลื่นมากนะฮะเห็นไหม ลื่นมากๆแต่ว่าเดี๋ยวผมขอ ปรับภาพแป๊บนึงก่อนนะฮะ ลืมลืม ลืมอันนี้นะผมขอขออภัยทีนะฮะ เล่นใน BlueStacks ลืมตัวเองไปนะผมต้องใช้อันนี้นะผม อ่าโอเคนะฮะ นี่ฮะลื่นมากเลยนะผม กด skip ข้ามไป มันใช่เราวิ่งอะไรเงี้ยนะฮะว่า ไปตรงไหนยังไงเดินยังไงนะฮะกดข้ามไปเลยนะฮะก็มีตัวละครให้เลือกกว่าแปดสิบตัวละครเนี่ยแล้วก็ ภาค Return นี่ภาพสวยมากนะฮะ ใช้อ่า login ด้วย Gmail หรือ Google ก็ได้นะฮะได้หมดนะฮะ อ่า Google Facebook ได้หมดอ่ะก็ เปิดกระชาเลยครับมาถึงก็ให้เปิดกระชาเลยนะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้ก็น่ารักเชียว ปึ้งนะฮะ ได้ตัวอะไรครับผม อย่าบอกนะให้มาตัวกากๆเนี่ย เปิดหมดเลยครับผมทีเดียวให้มันจบๆไปนะฮะ เฮ้ยไอตัวนี้ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วฮะ อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่ากวนโอ้ยไม่ใช่ครับผมเล่าปี่นะฮะ ใช่หรือเปล่าวะ <laughs> น่าจะเป็นเล่าปี่นะฮะ ดาบมันสั้นเนี่ยสู้เขาไม่ได้ โอเคนะฮะ มันให้เลือกจนกว่าจะพอใจนะแก้ผมเห็นสิบเก้าครั้งนะแต่ผมก็เลือกอันนี้มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆก็ลองเลื่อนดูนะมันให้เห็นมันเขียนสิบเก้าครั้งอยู่นะตะแก ก็ลองรีเรื่อยๆนะฮะลองรีเรื่อยๆอันนี้ผมจะรีบทำคลิปนะฮะ กดไปเลยครับผมเลือกใครก็ได้นะฮะ ไม่ใช่นี่หว่า เอาใครก็ได้ครับเท่ๆมาก่อน อ่าเรากดตรงนี้ไปนะฮะ โอเคนะฮะนี่ก็จะเป็นเกมที่เล่นแบบว่า อ่าคล้ายๆเกมแบบเพย์ทูเนาะสมัยก่อนนะฮะ ก็เล่นเลยครับบุกด่านนะฮะ ก็ไล่ฟันนะฮะนี่ นี่แต่ว่านี่มันก็จะเล่นง่ายหน่อยนึง นะฮะคล้ายๆกับเกมเพย์ทูเนาะ แต่อันนี้ตัวมันจะเล็กๆนะฮะ นี่ก็วิ่งไป ขี่ม้านะครับแอคชั่นนี่บู๊สุดล้างผลาญนะฮะ นี่กดจุ่มก็ได้นะฮะ กดจุ่มก็ได้หรือว่าจะตั้ง spacebar เป็นโจมตีตรงนี้ก็ได้นะฮะ แล้วก็มี skill แต่ว่าถ้าเล่นในมือถือนี่คือภาพสวยมาก นี่ฮะ แล้วก็จะกดง่ายด้วยนะฮะ ปุ๊บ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 นี่ฮะถ้าไม่ตาย อันนี้ดาบนะไม่ใช่ไม่ไม่น่าจะเป็นกวนไม่น่าจะเป็นเล่าปี่วะน่าจะเป็นอะไรสักอย่างนะ เห็นไหลเป็นมังกรเนี่ย นี่ฮะภาพสวยมากนะ ใครไม่เคยเล่นนะฮะคือใครชอบแนวแอคชั่นนะฮะ แนวแบบสไตล์จีนหรือหนังจีนนะฮะเกมนี้ไม่ควรพลาดนะฮะ ดูดิ โอ้ย เดี๋ยวจะมีปลดสกง skill อีกนะเยอะแยะไปหมดนะผม เสียงเดียวคือมันปรับภาษาอังกฤษได้นะ อ่าปรับเป็นภาษาอังกฤษตั้งค่าภาษาอังกฤษได้ ใช่ป่าวะ <laughs> น่าใช่นะเดี๋ยวผมทำให้ดู เอาละครับมาเจอนี่แล้วนะฮะ น้องหยางหยางนะต้องเจอพี่ฟันหัวนะผม <laughs> เจอกับแม่ทัพตัวนี้นะฮะ ก็สามารถเปลี่ยนตัวนี้ลงมาได้นะฮะสามตัวละคร นี่ฮะเป็นไง เป็นไง เป็นไง โอ้ยตัวนี้ถึงมันจะเป็นตัวกาแต่ skill ก็มีประโยชน์นะ หมุนเป็นลูกข่างเลยเชียร์ อ่าอันนี้ก็ได้โอ้ไม่ผ่านสามดาวครับด่านนี้ เออแล้วก็ได้ของมาอ่าอุปกรณ์อุปกรณ์อัพได้นะเดี๋ยวก็จะทำตามที่ เอ็น พี ซี แนะนำนี่ได้มาแล้ว ตัวแถมครับ จูกักเหลียงนะฮะหรือจูเอ่อ ชื่ออะไรวะลืมเงี้ย <laughs> เล่าปี่นะฮะใช่ไหม มั่วแล้วผม ก็ชื่อจูกักเหลียงนะเนาะ อีกอันนึงเรียกว่าขงเบ้งนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ตอนนี้ก็ให้ทำอะไรไม่รู้นะฮะก็ เนี่ยฮะกดกดไป เดี๋ยวนะผมไม่มีโอกาสที่จะ อันนี้เลย เปลี่ยนภาษานะผม โอเค เอ็น พี ซี นะก็แนะนำไปเรื่อยๆนะฮะ ให้ซื้อม้วนคัมภีร์ อันนี้ login เล่น ยี่สิบแปด วันแจกตัว เอ เอส อาร์ หนึ่งตัวด้วยนะฮะ เดี๋ยวตั้งค่าก่อน ภาษาอยู่ไหนเอ่ย <laughs> มีแต่ เอฟ พี เอส นะฮะ เฮ้ย มันตั้งภาษาอังกฤษไม่ได้เลยวะ ตั้งอันไหนวะนะผมก็จำไม่ได้ด้วย อันไหนวะภาษาไม่ใช่นะ นี่ไง โถเอ้ย อยู่ล่างสุดเลยนะฮะเจอแล้วนะฮะนี่ โอเค ปิด บี จี เอ็ม ไปเปิด Sound Effect มานะฮะ ขออนุญาตเปิดเสียงด้วยนะฮะ เพื่อความเร้าใจ โอเค ลุย อันนี้ quest นะที่เราได้มา ซี แอล นะฮะ move เลยก็ได้นะฮะ อ่าขอเปลี่ยนตัวละครได้ไหมนะฮะ เปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนตรงนี้ไม่ได้เหรอ น่าจะได้นะ เอาสายเวทนะฮะขงเบ้งมามาลุยเลยนะผมนะ จะลุยหรือจะเละมาดูกันไป เสียบครับผม ดาบพิฆาตมาร <laughs> ดาบแม่งโคตรใหญ่นะครับผม ดาบพิฆาตอสูรนะจัดไป นี่ดูจอมเวทนะครับผม โอ้โหขี่เมฆลอยมาเลยครับผม ผมไม่เคยเล่นนะโอ้ยอันนี้แจกของดี <laughs> ตัวแจกของดีฮะโจมตีกว้างมากนะฮะ ขี่เมฆครับอย่างหงอคงเลยนะฮะ ตัวนี้ดีครับตัวนี้ตัวแจกดีมากเลย ผมไม่เคยเล่นนะเกมแนวนี้ เคยเล่นแนวนี้เหมือนแบบเพทัวร์นะแต่ว่า เวอร์ชันเนี่ยผมไม่เคยเล่นนะฮะ มันกลับมาทำรีเมคใหม่นะฮะเดี๋ยวเล่น ไปเรื่อยๆนะฮะเปิดระบบไปก่อน คุณภาพกราฟิกระบบแม่งโอเคมากนะฮะ บุ้มนะฮะ เลเวลสามแล้วนะฮะ เล่นไม่ยากเลยครับเดี๋ยวมันต้องมีอัพสกง skill อัพขวานอัพดาบนะฮะ เยอะแยะมากมายนะยิ่งเล่นยิ่งสนุกนะเกมแบบแนวเนี้ย มันยิ่งเล่นยิ่งเพลินนะฮะเล่นง่าย โอ้ยหลุมทอร์นาโด โอ้โหตายง่ายมากครับผมเจอชูกัดเหลียงไป ฮะแจ่มไหม นี่ โคตรเท่นะฮะ เอาแล้วครับผม ไปต่อไปต่อ ไปฮะเสียบ ดาบนี้แหวกทางครับผมโอ้โห เดี๋ยวเอาตัวเด็กน้อยมาซอยก่อน โอ้โหค้อน ไม่เท่าไหร่หรอตัวนี้ อ๋อมีสตัน นี่ไม่ได้ใส่อาวุธนะฮะถ้าใส่อาวุธนี่จะแรงกว่านี้อีก ดาบนี้เพื่อเธอนะฮะโอ้โหโคตรแรง ไปครับผม ถ้ารบกันจริงๆแล้วดาบใหญ่ขนาดนี้แม่ง <laughs> โอ้โห ผมน่าจะตายคนแรกนะ หนีไม่พ้นแน่ครับดาบยาวแล้วใหญ่ขนาดนี้ ผมว่าตัวนี้ดี เนี่ยมันเป็นแบบเหมือนสายเวทเนาะแป๊บแป๊บแป๊บศัตรูตายแล้วอะ มาเลยครับผมอยากเจอพอดีครับ อ๋ออันนี้เป็น ไอ้ห่าไอ้นี่มันเตียวหุยนี่หว่า เตียวหุยก็เตียวหุยนะครับผมเจอถ้าไม่ตายนี่ก็หนาวนะผม เรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับ gameplay คร่าวๆประมาณนี้เลยไม่มีอะไรมากมายซับซ้อน ก็บูล้างผลาญอย่างเดียวนะฮะก็เก็บเลเวลเลเวลเก็บอาวุธอาวุธทำของนะฮะก็สามารถผ่านได้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยนะก็ไม่แนะนำคร่าวๆนะเกมประมาณนี้นะฮะน่าเล่นมากนะยังไงเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะก็ เอาไปโหลดเล่นกันนะใครยังไม่เคยเล่นก็เอาไปลองเล่นดูนะภาพสวยนะเจอกันใหม่คลิปหน้ายังไงฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะเจอกันใหม่ คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม